ครับสวัสดีครับร้านอาร์มเกษตรยนต์ครับผมวันนี้ผมมานำเสนอขายผาน3ใบ 22 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นโครง 22 นิ้วครับผมใบเหลือประมาณ 20 นิ้วครับ นะครับใส่รถไถไม่เกิน 40 แรงครับเป็นผาน3โค้ง3นะครับ ลูกปืนแน่นครับลูกปืนท้ายแน่นนะครับนี่อันนี้ใบคัดท้ายก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ลูกปืนแน่น บูชคัดท้ายแน่นดีนะครับนี่บูชคัดท้ายแน่นดี นะครับ ลูกปืนนะครับนี่ลูกปืนแน่นดีนะครับ แน่นดีแน่นทั้งสามตัวเลยนะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อ TRR นะครับก็จะเป็นโรงกลึงไทยรุ่งเรืองนะครับโรงกลึงไทยรุ่งเรืองดูสลักครับสวย นี่ดูสลักสวยครับดูล่าง ยังสวยอยู่นะครับ นี่ครับไทยรุ่งเรืองเนี่ย สภาพ ประมาณนี้เลยครับ ขออภัยกล้องเบอร์ นะครับสภาพประมาณนี้เลยนะครับ งามๆอยู่นะผมว่าใส่รถไถไม่เกิน40แรงครับ เป็นโครง22นิ้วเป็นผัน3นะครับตอนนี้ใบเหลือประมาณ20นิ้วนะครับตัวนี้เอาไปถูกๆครับผม 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาทสภาพสวยๆอย่างนี้นะครับท่านใดที่สนใจ ก็สามารถมาดูได้ที่ร้านอาร์มเกษตรยนต์นะครับตั้งอยู่ตำบลชัยนารายณ์อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับติดถนนเส้นหลักนะครับสระบุรีหล่มสักครับผมโอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ 15,500 บาทครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม